ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นสามรัฐ ดาวโจนส์ของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ สี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นรัสเซียวิ่งรูด สาม กับ ห้า ฟัน สาม เจาะ สามห้า สามเจ็ด ห้าเจ็ด ชุด สาม ตัว สามห้าเจ็ด แนวทางหุ้นอังกฤษวิ่งรูด เจ็ด กับ สอง ฟัน เจ็ด เจาะ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ สองสี่ ชุด สาม ตัว เจ็ดสองสี่ แนวทางหุ้นเยอรมันวิ่งรูด แปด กับ ห้า ฟัน แปด เจาะ แปดห้า แปดเก้า เก้าห้า ชุด สาม ตัว แปดห้าเก้า แนวทางหุ้นดาวโจนส์วิ่งรูด เก้า กับ เจ็ด ฟัน เก้า เจาะ เก้าเจ็ด เก้าสี่ เจ็ดสี่ ชุด สาม ตัว เก้าเจ็ดสี่ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ